ติ ภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจารุเป คิริสิขรตเต ยันดาลิเทวิมาเน หิเประเทจะคาเมตารุวนาคะหะเนเคหาวัตถุมหิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเม ยขคันทัพพนาคา ติพันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา